กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเจ็ดบาปกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ในช่อง SeangLor Gamer วันนี้ก็จะมาทำการสุ่มกาชากันนะครับผมเป็น ตู้ที่มาใหม่เป็นตู้ของ MerLin เขียว นะครับผมปรารถนาไม่สิ้นสุด ผมได้ทำการสุ่มไป สักร้อยกว่าๆแล้วแหละนะเหลือประมาณอีกร้อยกว่าบี้ก็พยายามฟาร์มหาแล้วก็มาสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม อันนี้ผมก็ไปฟาร์มมาจากอ่าพวกดันบอสนะครับผมที่ใช้ตัวเดียวลง เป็นการฟาร์มเพชรที่แจ่มมาก อ่ายี่สิบสองเพชรเลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วครับผมการันตี เอส เอส อาร์ แน่นอน ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เสียงหล่อเกมเมอร์ด้วยนะครับ โอเค พร้อมกันหรือยังคะ
เออมี
เอาเอาเอาเกลือ
วายเอส เอส อาร์ ด้วย
อ่า มี วาย เอส อาร์ ด้วย เดี๋ยว เอส เอส อาร์ เนี่ยเรามาสุ่ม หลังจากที่เราสุ่มตู้ MerLin เสร็จแล้วแล้วกันนะครับ ตัวอยากสุ่มจนเหลือเพชรเท่าไหร่ หรือการันตี เอส เอส อาร์ พอเลย
อืมไม่รู้เดี๋ยวไงก็ได้
ไงก็ได้ใช่ไหม งั้นการันตี
อื
เอส เอสอาร์
ม
พอเลยแล้วกัน
อืมน่าจะหมดตัวอยู่
โอเค เฮ้ย ไม่หมดหรอก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อันนี้เป็นแพ็คฟรีที่ดูไลน์แอดนะครับผม ก็คงจะเกลือแหละ เดี๋ยวมาดูก่อนแล้วกัน ไอ้ ไม่มีอะไรปะ ไปเถอะ
เสียเวลา
เสียเวลานะทุกคน มา ตู้ MerLin กันเลยดีกว่า มาดูซิว่าผมจะโดนค่าเสียหายเท่าไหร่ จะเกลือหรือเปล่า อันนี้เป็น ไอ ดี ของแฟนผมนะ ไอ ดี ผมไม่มีบี้แล้ว นะครับผม ปะ สามสิบเพชร จะบี้จะเพชรก็ไม่รู้อะ มาดูกันว่าเราจะได้ไหม ผมสุ่มเล่นๆไป เฮ้ย สคริปต์แดงครับผม เฮ้ย ดาวตกปิงแปลงร่าง
อุ้ย
โอ้ แพ็คแรกมาแล้วครับผม โอ้โห อย่าบอกนะว่าจะจบที่ สามสิบเพชร ฟูลเคาน์เตอร์ไง โอ้โห
แต่ก่อนหน้านั้นก็เสียไปเยอะนะตัว
เสียไปเยอะนะ ควงดาบแล้วโดดขึ้นฟ้า บอสชักปืนมาแล้วจังหวะนี้ โอ้โห อย่าบอกนะว่าดวงกลับมาแล้วครับผม โซลิวเคน ดึงเลยครับจังหวะนี้ผมบอกเลยไม่ต่ำกว่าหนึ่งตัวแน่นอนถ้าต้านชนะ โอ้โห สองตัว การันตีผลงาน
อืม
มีฮอกด้วย บอสตาแดงด้วย มีดาวตก ไปไปดูดัตตัวอะไรเนี่ย เฮโดริกเซนมารีตาชนะตาแดง
ไม่เอาไม่เอาแล้วสามตัวแล้วตัว
น่าจะเป็นตัวดีอยู่
เฮนเดอริกเซนสามตัวไม่เอา
MerLin แดงมา ตัวอะไรก็เอาแล้วจังหวะเนี้ยนะ
เออไม่เอาเฮนเดอริก
ความพาม <laughs> ตัวนี้ ก่อนหน้านี้ที่ผมผมเปิดเนี่ยก็ได้เฮโรลิกเซนมาเหมือนกันนะครับผม
ตัวที่สี่แล้วดู
นะ แม่เจ้า
ตัวที่สี่แล้วอะตัว
สคริปต์แดงบอสตาแดงมีดาวตกเอา เมลูดัสชาร์จครับผมจังหวะนี้
ก็บอกว่าไม่อยากได้มาจังเลย
ต้าน ธรรมดาเนาะขอตัวอะไรก็ได้มาใหม่มาสักตัวหนึ่ง
อืม ไม่เอาเฮนเดอริกเซนแล้ว
เฮ้ย ย้ายไอดีมาเดี๋ยวเขาไปเล่นต่อเอง
แหม แหม
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อแล้ว ระเบิดกลางอากาศเอ้ยโอ้โหต้านชนะ ตัวอะไรเนี่ยจังหวะนี้ อะไรก็เอาแล้วจังหวะนี้ครับ
อืมไม่เอาเฮนเดอริกเซน
ผามพาม เฮ้ยคิงเขียวอ๋อมีแล้ว
ได้แล้ว
โอ้โถนึกไปดีตัวเองลืมลืมลืม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมถือว่าผมไม่เกลือแล้วกันเนาะ อ่า สำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าอิจฉาไปเลยนะครับคุณยังมีผมอยู่เคียงข้างนะ ไอ ดี ผมก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้สักตัว
<laughs> ว้าว ว้าว ไอคลิปตู้ที่มาใหม่เนี่ย MerLin แดง อ่าบันเขียวแล้วก็ MerLin เขียวผมไม่ได้เลยสักตัวนะ
ไม่ได้สักตัว
ไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวผมตัดมาให้ดูแล้วกันสำหรับ ไอ ดี ผมมา อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ของผมเองนะครับเสียงหล่อเข้าได้ฟาร์ม เวลตันไปหมดแล้วแหละทำตัวที่ใช้เนี่ยขึ้นหมดเลยเนี่ยที่ผมมี เป็นไงบ้างทุกคน
ไม่มีสักตัว
ไม่มีสักตัวเลยนะ มีแต่ตัวอะไรไม่รู้กระหลงโป่งปุ้งเนี่ย โอ้
โป่งลง
นะ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่มาเปิดแพ็คของ MerLin เขียวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มบี้มาเปิดในตู้หน้าแล้วกัน อาจจะเป็นเกาเทอร์แดงก็ได้ครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เพื่อนเปิดได้กับ MerLin เขียวด้วยนะครับผม บ๊ายบาย